ฉันไม่เคยมีความคิดที่จะปล่อยเธอไปเลย เลือกฉันเถอะนะเคียวโกะ ถ้าเธอยังไม่เชื่อฉัน ฉันจะบอกรักเธอจนกว่าเธอจะเชื่อฉัน เรื่องนี้ชื่อเสน่ห์สาวข้าวปั้นเวอร์ชั่นของพ่อกับแม่ของนางเอกนะ ใครยังไม่ได้ดูภาคแรกก็คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ มีทั้งหมด 3 ภาคด้วยกัน คือมันเป็นเรื่องราวของคนในตระกูลโซมะที่ถูกคำสาป12 นักษัตร เวลาที่ถูกกอดก็จะกลายร่างเป็นสัตว์ สนุกมากๆเลยทุกคน ส่วนเรื่องความรักของพ่อแม่นางเอกจะสนุกขนาดไหนก็ไปดูกันเลย ย้อนเวลาไปก่อนที่โทรุจะเกิด แม่ของโทรุที่ชื่อว่าเคียวโกะก็เป็นนักเลงคนหนึ่ง เธอนอนอยู่ริมถนนในสภาพซอมซ่อมากๆ ผู้หญิงที่เดินผ่านมาก็บอกว่าใครมานอนตรงนี้เนี่ย เราน่าจะเรียกตำรวจนะ สงสัยเป็นพวกคนจรจัดอันตรายชะมัด เคียวโกะตื่นมาก็ตวาดด่าใส่พวกนั้นใหญ่เลย เอะอะโวยวายอะไรไอ้มนุษย์ป้าพวกนี้ อยากเจอดีกับกูใช่ไหม ผู้หญิงพวกนั้นก็กลัวมากๆแล้วก็วิ่งหนีเธอไปยายเด็กนี่น่ากลัวชะมัด พ่อแม่เลี้ยงดูมายังไงเนี่ย ในตอนนั้นเคียวโกะก็เป็นเด็กม.ต้นที่มีนิสัยหยาบกระด้างมากๆ เธอมักจะอยู่ในแก๊งอันธพาลแล้วก็ทำแต่เรื่องเลวๆ ซึ่งพ่อของเธอก็เลี้ยงเธอด้วยเงินเท่านั้นไม่ได้สนใจอะไรเลย ส่วนแม่ของเธอก็เป็นคนประเภทสนใจแต่ตัวเอง แล้วก็สนใจแค่หน้าตาของตัวเองเท่านั้น เธอเกิดมาในครอบครัวที่พ่อกับแม่ห่างเหินกับเธอมากๆ แทบจะไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แทบจะไม่เคยกินข้าวด้วยกันด้วยซ้ำ เธอไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่เลยจำไม่ได้เลยว่าเคยถูกกอดบ้างหรือเปล่า พอกลับมาถึงบ้านพ่อก็ตบหน้าเธอ ออกไปบนโลกนี้นะมีคนที่มีเป้าหมายแล้วก็ไม่มี แกนะมันเป็นอย่างหลัง ไอเด็กน่ารังเกียจเอ้ย ส่วนแม่ก็ถามเธอว่าเคียวโกะทำไมลูกถึงทำแบบนี้ล่ะ ลูกทำเรื่องแย่ๆหลายต่อหลายครั้งแล้วนะ รู้ไหมว่าทำให้พ่อกับแม่ต้องอับอายคนมากแค่ไหน บอกแม่สิทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ เธอได้ยินก็ทนไม่ไหวก็เลยเอามือทุบกระจกไป ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ไม่ต้องคลอดหนูออกมาสิ ใครขอให้แม่คลอดหนูออกมาล่ะ เคียวโกะมีปัญหากับทางบ้านมากๆ เธอไม่ไว้ใจพ่อกับแม่ของเธอ และทำตัวเกเรไปวันๆ ตอนกลางคืนก็จะออกไปแว้นมอไซค์ เธอรู้สึกแค่ว่าอยากจะไปที่ไหนสักแห่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนได้เลย วันต่อมาที่โรงเรียนครูก็มีปัญหากับเธออีกแล้ว ครูก็ตวาดใส่เธอ ใส่ชุดอะไรมาเนี่ย นานๆจะมาโรงเรียนที คิดว่าทำแบบนี้มันเท่เหรอ ว่าแล้วคุณครูทั้งสองคนก็ลากเธอเข้าไปคุยในห้อง แกน่ะไม่อายตัวเองบ้างเลยหรือไง ชอบสร้างปัญหาให้คนอื่น ทำความเดือดร้อนให้คุณครูแล้วก็นักเรียนคนอื่นไปทั่ว เคียวโกะโดนด่าขนาดนี้ก็ไม่อยู่เฉยๆสิครับ เธอก็จับเก้าอี้ขึ้นมาเตรียมหวดใส่ครู หุบปากไปเลยพวกแก คิดว่าฉันกลัวหรือไงวะ ฮะ แล้วเธอก็อาละวาดใหญ่จนคุณครูต้องวิ่งหนีออกมา ก่อนจะหนีไปคุณครูก็บอกว่า แกน่ะอยู่ในห้องนี้นะ ไม่ต้องออกไปไหนจนกว่าพ่อแม่จะมาโอเคไหม เคียวโกะก็บอกแน่จริงมึงอย่าหนีดิวะ คิดว่าพ่อกับแม่กูจะมาหรือไง ไอ้สองคนนั้นน่ะมันไม่มาหรอก ระหว่างที่เธอกำลังอาละวาดอยู่ ผู้ชายข้างหลังก็ถามว่าทำไมเธอถึงโกรธขนาดนั้นหรอ เคียวโกะก็หันไป หา มึงอะเป็นใคร คิดว่าจะมาขู่เหรอ ออกไปเลยนะไอ้บ้า ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าผมไม่ได้ขู่ครับ แต่ว่าผมแค่อยากรู้ อะไรทำให้คุณหงุดหงิดขนาดนั้น เคียวโกะก็บอกมันไม่ใช่เรื่องของแก จะไปไหนก็ไปไป ผู้ชายคนนั้นก็บอกครับ แต่ว่าผมอยากรู้จริงๆนะ เธอทนไม่ไหวก็เลยบอกว่า กูรำคาญหมดแหละรำคาญทุกอย่างเลยรำคาญแม่งทุกคน ทั้งไอ้พวกนั้น ไอ้พวกนั้น ไอ้พวกนั้น กูรำคาญแม่งหมดเลยรำคาญมึงด้วย กูเกลียดแม่งทุกคนเลย พวกมึงทำเหมือนกูเป็นแค่ขยะ ไม่ได้ดูตัวเองเลย พวกมึงก็ไม่ได้ดีกว่ากูนักหรอก เคียวโกะพูดระบายอารมณ์ออกมาด้วยความอัดอั้น ทุกคนน่ะ หายไปให้หมดซะก็ดี ตายไปให้หมดซะก็ดี ตายไปซะ หายไปซะ ลงนรกไปซะ เคียวโกะพูดจบก็เงียบลง ผู้ชายคนนั้นที่ฟังอยู่เงียบๆก็พูดขึ้นมาว่า แต่ว่าเธอก็อยากได้ความใส่ใจจากพวกเขาไม่ใช่หรอ เธออยากให้พวกเขาเห็นเธอไม่ใช่หรอ เธออยากให้พวกเขาต้องการเธอใช่ไหม รับฟังเธอ ยอมรับเธอ แล้วเธอก็อยากถูกรักบ้างใช่ไหม เขาถอดแว่นออกมาแล้วพูดต่อว่า ฉันก็เหมือนเธอแหละ ทั้งสองคนตกอยู่ในความเงียบ ในที่สุดเคียวโกะก็พูดออกมา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ ตั้งแต่เด็กจนโต เธอไม่รู้เลยว่าเธอทำผิดอะไร ทำไมถึงไม่ได้รับความรัก เธอร้องไห้และระบายความในใจออกมาว่า ฉันเจ็บมากเลย เหงามากเลย แล้วในที่สุดเธอก็ปล่อยโฮร้องไห้ออกมาหนักมาก ในใจของเธอลึกๆ เธอก็แค่อยากเป็นที่รัก อยากถูกรักบ้างเท่านั้นเอง แต่เธอไม่รู้ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ ทำไมเธอต้องโดดเดี่ยวแบบนี้ ผู้ชายคนนั้นรับฟังและถามเธอว่า เธอเหงาใช่ไหม งั้นออกไปจากที่นี่กันเถอะ ออกไปจากที่นี่ด้วยกัน เคียวโกะก็งงไปเลยเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเขาก็หันมาแล้วบอกว่า อ๋อ ผมชื่อฮอนดะคาซึยะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ความรู้สึกแรกที่เคียวโกะได้เจอกับผู้ชายคนนี้ก็คือ เขาเป็นครูที่แปลกมาก พอสองคนนี้มาที่ร้านราเมงด้วยกัน เคียวโกะก็ถามว่า นี่ทำแบบนี้มันจะดีเหรอ นายน่ะเป็นคุณครูนะ แต่เขาก็บอกว่าผมเป็นแค่ครูฝึกหัดครับ เอ้า ไม่ใช่ครูจริงๆเหรอ ในความรู้สึกของเคียวโกะ คาซึยะเป็นผู้ชายที่สุภาพมากๆ ไม่รู้ว่าสุภาพจริงๆ หรือว่าแกล้งสุภาพกันแน่ เธอก็ถามเขาว่าทำไมต้องพาเธอออกมาด้วยล่ะ สนใจเธอเหรอ คาซึยะเงียบไปสักพักแล้วพูดว่า นั่นสินะ แม่สาวไม่มีคิ้ว เคียวโกะได้ยินดังนั้นก็เขินหน้าแดงไปเลย เฮ้ย อย่ามาจับมั่วซั่วนะ เขาก็ยิ้มและบอกขอโทษครับ ในวันนั้นที่เธอได้กินราเมงกับเขา เธอก็รู้สึกว่าราเมงอร่อยมาก ถึงภายในใจของเธอจะเจ็บปวด แต่ว่าราเมงมันก็อร่อยมาก สองคนนี้กลับมาที่โรงเรียนแล้วก็นั่งคุยกัน เคียวโกะก็ถามเขาว่า นายจะไม่โดนครูคนอื่นว่าเหรอ ที่ออกมากับฉันแบบนี้น่ะ เขาก็บอกว่าไม่หรอก เพราะว่าเขาบอกครูคนอื่นไปว่าเธอป่วย ก็เลยพาไปส่งที่บ้าน และเขาก็บอกว่าแถมผมเป็นเด็กเส้นด้วย เขาก็เล่าให้ฟังว่าพ่อของเขาน่ะเคยสอนที่โรงเรียนนี้มาหลายปี แล้วก็เกษียณออกไปแล้ว แล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆ ทุกคนก็เลยไม่กล้าทำอะไรเขา แถมทุกคนยังนึกว่าเขาอาจจะมาเป็นคุณครูที่นี่ด้วย ผมทำผิดกฎบ้างก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรกับผมหรอกครับ เฮ้คนแบบนายนี่มันสังกะบวยกว่าที่คิดนะเนี่ย ขอบคุณครับ ไม่ใช่คำชมเว้ย พอเสียงระฆังดังขึ้น คาซึยะก็บอกว่าเขาจะต้องไปสอนคาบบ่ายแล้ว ส่วนเคียวโกะก็ไม่ได้เข้าเรียนตามเคย คาซึยะก็บอกว่าน่าเสียดายจังนะครับ ผมอยากให้คุณเข้าคลาสเรียนที่ผมสอนบ้าง ไว้เจอกันนะ แม่สาวไม่มีคิ้ว ยังจะพูดแบบนั้นอีก ฉันก็มีคิ้วเหมือนกันนะ ไม่เห็นแล้วเนี่ยเขียนเอาไว้ เขาก็หันมาแล้วบอกว่าผมพูดจริงนะครับ คุณน่ะสวยตอนที่มีคิ้ว ไปแล้วนะ แม่สาวไม่มีคิ้ว เฮ้ย ก็บอกว่ามียังไงเล่า หยุดเรียกฉันแบบนั้นได้แล้วนะ เคียวโกะก็คิดว่าตายแล้วถูกไอ้หมอนั่นปั่นหัว หมอนั่นต้องกะแค่เข้ามาเล่นๆกับฉันแน่ๆ แต่ถึงเขาจะทำอย่างนั้นมันก็ทำให้เธอมาโรงเรียนบ่อยขึ้น เธอก็ไม่ได้มาเรียนหรอกแต่ว่าเธอมาเจอเขาตอนพักเที่ยง สองคนนี้ก็คุยกันตามปกติ คาซึยะเล่าให้เธอฟังว่าช่วงนี้ก็สอนเรื่อยๆนะ ดูเหมือนจะมีคนมาชอบเขาเยอะด้วย เฮ้ยพูดจาหน้าหมั่นไส้ใช่ไหมนายนี่มันหน้าหมั่นไส้จริงๆเลย ขอบคุณครับ ไม่ใช่คำชมเว้ย พอตอนเย็นเธอก็มาอยู่กับพวกแก๊งนักเลง พวกคนในแก๊งก็ถามเธอว่าทำไมถึงไม่ไปประชุมแก๊ง สองคนนั้นจะเข้าไปหาเรื่องเธอ แต่แค่เห็นแววตาเธอพวกนั้นก็กลัวแล้ว เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าคราวหน้าไม่เข้าประชุมแก๊งอีก มึงเจอหัวหน้าแน่ ตอนนั้นเคียวโกะก็คิดถึงคัตสึยะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ แล้วเขาคิดยังไงกับเธอบ้างนะทำไมเขาถึงต้องมาเจอเธอทุกวันนะ แล้วเขามีแฟนบ้างหรือเปล่านะ วันต่อมาเคียวโกะกำลังเดินอยู่ในโรงเรียนก็เจอกับคัตสึยะอยู่กับพวกเด็กๆ พวกเด็กนักเรียนก็คุยกับคัตสึยะอย่างสนิทสนมมากๆเลย พวกเธอก็ถามเขาว่าทำไมคุณครูถึงต้องใส่แว่นล่ะคะ เขาก็บอกว่าใส่แว่นแล้วจะได้ดูเหมือนเป็นครูมากขึ้นไงสองคนนี้ขึ้นมาคุยกันบนดาดฟ้าอีกครั้ง คัตสึยะก็บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการฝึกสอนแล้ว ผมต้องออกจากโรงเรียนแล้ว เคียวโกะก็ถามเขาว่านายจะไปเป็นครูไหม เขาก็บอกไม่หรอกครับ ที่ผ่านมาผมแค่เติมเต็มความต้องการของพ่อและคนอื่นเท่านั้น ก็เลยเข้ามาเป็นครูฝึกหัด ยอมรับว่าผมสนใจการเล่นเป็นครูอยู่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็รู้ว่ามันไม่เหมาะกับผมหรอก เคียวยะก็เล่าให้เธอฟังว่าพ่อของเขานะเป็นคนที่เข้มงวดมาก มันก็เลยทำให้เขาต้องทำให้พ่อพอใจแล้วก็คนรอบข้างของพ่อพอใจ ทั้งที่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย เขาแค่ทำทุกอย่างไปเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวเขาก็เท่านั้น ทุกคนก็เลยทำดีกับเขา เคียวโกะก็ถามเขาว่านายเกลียดพ่อนายไหม เขาก็บอกว่าเขาเคยมีกำแพงกับพ่ออยู่ แต่ว่าตั้งแต่แม่ตายไปกำแพงนั้นก็ลดลง แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไประหว่างเขากับพ่อ เคียวโกะก็คิดว่าผู้ชายคนนี้ดูโดดเดี่ยวกว่าที่คิดแฮะ เธออยากรู้จักเขาให้มากกว่านี้ อยากรู้จักทุกเรื่องเกี่ยวกับเขาให้มากกว่านี้ เคียวโกะพยายามจะเข้าคลาสเรียนที่คัตสึยะสอนเป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าเธอก็ไม่กล้า เธอก็คิดว่าคงจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว ตอนที่เขาจะกลับบ้าน เธอก็เลยมาบอกเขาว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคุณครู ฉันพยายามจะเข้าคลาสเรียนสุดท้ายของนายนะ แต่ว่าฉันกลัวน่ะ เคียวโกะคิดว่าในห้องเรียนมันไม่ใช่ที่ของเธอ แล้วเธอก็เข้ากับนักเรียนไม่ได้ด้วย เธอก็พยายามจะบอกลาเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่เขาก็เดินมาแล้วบอกว่า ถ้างั้นในตอนนี้ผมก็พาคุณไปไหนก็ได้ที่อยากไปแล้วสินะ แล้วคัตสึยะก็พาเธอมาที่ทะเล เคียวโกะก็ดีใจมากๆ เธอเนี่ยก็ดีใจเหมือนหมาน้อยได้เจอทะเลครั้งแรกเลย เคียวโกะก็ตะโกนว่าทะเลโว้ย คัตสึยะก็ขำใหญ่ไม่เคยเห็นใครตะโกนเถื่อนขนาดนี้มาก่อน เธอก็บอกกับเขาว่าขอบคุณมากนะคุณครู นายเป็นคนที่ใจดีมากๆเลย เธอคิดว่าเขาทำเพื่อเธอขนาดนี้ อุตส่าห์ใจดีกับเธอขนาดนี้ จริง ๆ แล้วเธอรักเขามากๆเลย เคียวโกะบอกกับคัตสึยะว่าฉันจะเป็นคนดีขึ้นค่ะ จะพยายามไปเรียนแล้วก็จะสอบเข้าม.ปลายให้ได้ค่ะ เธอรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเธอเดินทางผิดมาตลอด แล้วเธอก็อยากกลับตัวมาเป็นคนธรรมดา เธอก็อยากจะสารภาพรักกับคัตสึยะมากๆ แต่ก็ทำได้แค่พูดขอบคุณออกไป ขอบคุณมากนะ เขาก็บอกแหมพูดเหมือนจะลาจากกันอย่างนั้นแหละ เธอก็บอกก็เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะสิ แต่เขาก็พูดขึ้นมาว่าเด็กโง่ เรามีตั้งหลายที่ที่เราเจอกันได้ เขาจับใบหน้าของเธอแล้วบอกว่าอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องยากนะที่จะเรียนคนเดียวน่ะ ตอนนั้นเคียวโกะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงจะได้เจอเขาอีก แต่เธอก็ดีใจมากๆที่ได้ยินแบบนั้น หลังจากนั้นคัตสึยะก็ได้งานในบริษัทขายยา เขาก็มาช่วยติวหนังสือให้เธอทุกอาทิตย์เลย คัตสึยะก็ชมว่าเธอความจำดีมากเลยนะ จะต้องสอบเข้าม.ปลายได้แน่ๆ เจ้าเคียวโกะก็ดีใจมาก นายพูดจริงเหรอ เขาเห็นรอยยิ้มของเธอก็ยิ้มจางๆ แล้วก็ทักว่าเธอทำผมทรงใหม่แล้ว ดูดีขึ้นนะ เฮ้ยเลิกแซวฉันสักทีเถอะน่า แต่ทว่าหลังจากนั้นเคียวโกะก็ถูกลงโทษจากแก๊งนักเลงที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเคียวโกะต้องการจะออกจากกลุ่มแล้วไอหัวหน้าแก๊งนักเลงนี่ก็เหยียดหยามเธอว่าคิดจะไปใช้ชีวิตปกติธรรมดาอย่างนั้นเหรออย่าฝันหวานไปเลยนะคืนนั้นเธอก็ถูกรุมซ้อมหนักมากพอรู้ตัวอีกทีก็มาตื่นที่โรงพยาบาลแล้วตั้งแต่เธอเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลก็มีแค่ครูกับตำรวจที่มาเยี่ยมเธอแป๊บเดียวส่วนพ่อกับแม่ก็ไม่ได้เข้ามาเยี่ยมเธอเลยและพอที่เธอถูกซ้อมในครั้งนั้นมันก็ทำให้เธอไปสอบม.ปลายไม่ได้เธอก็นึกเสียดายว่าคัตสึยะอุตส่าห์ติวให้แล้วแท้ๆสอบเข้าม.ปลายไม่ได้ก็ไม่มีหน้าไปเจอเขาแล้วพอออกจากโรงพยาบาลเสร็จกลับมาบ้านเธอก็เจอพ่อกับแม่ไล่ออกจากบ้านพ่อก็บอกว่าออกไปซะนับแต่นี้ไปแกไม่ใช่คนในครอบครัวเราอีกจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปจะไปตายที่ไหนก็ไปจะไปทำอะไรก็เรื่องของแกไปซะแกจะได้ไม่เป็นปัญหาให้กับพวกเราอีกเคียวโกะก็คิดว่าทั้งหมดนี้มันเป็นผลกรรมของเธอใช่ไหมเพราะเธอทำตัวเกเรมาตลอดเธอเลยได้รับผลกรรมแบบนี้สินะแต่จู่ๆตอนนั้นคัตสึยะก็เปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วเขาก็พูดว่าลูกที่เติมเต็มความต้องการของพ่อแม่ไม่ได้น่ะสามารถบอกได้ไหมว่าคุณไม่ใช่พ่อแม่ของเขาแล้วจะต้องเป็นลูกฝ่ายเดียวใช่ไหมที่ถูกผลักไสไล่ส่งพวกคุณคิดว่าตัวเอง perfect นะหรือไงครับอีกอย่างมาปัดความรับผิดชอบด้วยการไล่เด็กออกไปอย่างนี้มันได้เหรอครับพอได้ยินก็โกรธมากแกเป็นใครกล้าดียังไงมายุ่งกับเรื่องของคนอื่นเคียวโกะก็พยายามบอกเขาว่าคุณครูใจเย็นคัตสึยะก็บอกผมไม่ได้อยากจะเข้ามายุ่งหรอกครับแต่ว่าคุณน่ะเป็นพ่อแม่ของผู้หญิงที่ผมอยากจะแต่งงานด้วยเคียวโกะได้ยินก็งงไปเลยพ่อก็บอกแต่งงานเหรอกับไอเด็กคนนี้เนี่ยนะแกจริงจังเหรอเขาก็บอกจริงจังกว่าคุณแล้วกันล่ะครับไอพ่อก็บอกทำอะไรก็ทำไปเลยยายนั่นมันไม่ใช่ลูกของฉันแล้วคาซึยะก็เลยมาเก็บกระเป๋าของเคียวโกะแล้วบอกว่าอีกไม่กี่วันผมจะกลับมาให้คุณเซ็นเอกสารไอพ่อก็บอกเออตราบใดที่ไม่สร้างปัญหาให้ฉันแกจะทำอะไรก็ทำแล้วคาซึยะก็ดึงมือเคียวโกะออกจากบ้านไปพอเดินออกมาจากบ้านเคียวโกะก็พยายามเรียกเขาคาซึยะเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้ที่นายพูดน่ะนายไม่ได้จริงจังใช่ไหมแต่เขาบอกว่าผมจริงจังครับเธอบอกว่าไม่ต้องหรอกนายไม่ต้องทำเพื่อฉันขนาดนั้นก็ได้ฉันไม่อยากจะเป็นภาระให้นายนายทิ้งฉันเอาไว้ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่ได้ฉันโอเคฉันอยู่คนเดียวได้เพราะงั้นไม่ต้องทำเพื่อฉันขนาดนั้นก็ได้เขาก็หันมาแล้วบอกว่าเธอคิดว่าฉันพูดอย่างนั้นแล้วฉันจะมาเสียดายทีหลังเหรอตอนนี้เคียวโกะก็ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยคาซึยะเลยอธิบายว่าเพราะว่าเธอร้องไห้ในวันนั้นยังไงล่ะเพราะว่าเธอร้องไห้เพราะว่าเธอแสดงความรู้สึกออกมาเพราะแบบนั้นฉันเลยรักเธอยังไงล่ะฉันเคยเป็นแบบเธอมาก่อนแต่ฉันไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกมาแบบนั้นเลยถึงเธอจะเริ่มเป็นเด็กม.ปลายและฉันต้องรักษาระยะกับเธอแต่ว่าฉันไม่เคยมีความคิดที่จะปล่อยเธอไปเลยเลือกฉันเถอะนะเคียวโกะถ้าเธอยังไม่เชื่อฉันฉันจะบอกรักเธอจนกว่าเธอจะเชื่อฉันฉันจะบอกรักเธอจนกว่าเธอจะพอใจแต่ถ้าฉันบอกรักแล้วเธอต้องมาเป็นของฉันนะเลือกฉันเถอะนะเคียวโกะเคียวโกะได้ยินก็ร้องไห้ออกมาแล้วซบหน้าอกเขาคาซึยะนายเป็นโลลิคอนเหรอเขาก็บอกไปเอาคำนี้มาจากไหนเนี่ยซึ่งโลลิคอนในภาษาญี่ปุ่นมันก็แปลว่าพวกมีรสนิยมรักเด็กนั่นเองคาซึยะก็บอกว่าเป็นความผิดของเธอนะเธอเกิดมาช้าเองแล้วเขาก็จับเธอเข้ามาจูบเธอก็บอกว่านายเนี่ยไม่เหมาะกับเป็นคุณครูจริงๆด้วยเขาก็บอกขอบคุณนะไม่ใช่คำชมซะหน่อยและคาซึยะก็พาเธอมาดูชุดเจ้าสาวแต่ว่าเจ้านี่เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากใส่ไม่เอา เจ้าเคียวโกะเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเข้าพิธีแต่งงานอะไรนั่นหรอก ทั้งสองคนก็เลยจดทะเบียนสมรสกันแบบเงียบๆ การแต่งงานของทั้งสองคนถึงจะไม่มีใครยอมรับ ญาติฝั่งคัตสึยะก็ยังไม่มีใครยอมรับ แต่ก็ยังมีคนหนึ่งที่ยอมรับการแต่งงานในครั้งนี้ คนคนนั้นก็คือพ่อของคัตสึยะนั่นเอง พ่อของคัตสึยะก็บอกว่าไม่มีอะไรที่จะมีความสุขที่สุดไปเท่ากับการที่ได้อยู่กับคนที่เรารักแล้ว แต่ว่าเธอสองคนน่ะยังเด็กอยู่ เธอควรยอมรับความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วย แล้วก็ค่อยๆโชว์ให้เขาเห็นถึงความสัมพันธ์ของพวกเธอ นั่นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้พวกเขาได้เห็นถึงความรักของเธอสองคนเอง ว่าเวลาที่พวกเธอได้อยู่ด้วยกันพวกเธอมีความสุขจริงๆ พ่อของคัตสึยะเนี่ยก็ใจดีมากๆ ดูเข้าอกเข้าใจสุดๆ จนเคียวโกะตะลึงไปเลย ไหนบอกว่าพ่อของนายเข้มงวดมากๆไง นี่ฉันเตรียมตัวมาไฟกับพ่อเลยเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือหน้าหมาเป็นหลังแมวเลย เจ้าพ่อเนี่ยก็ถามกินอะไรมาหรือยัง กินซูชิด้วยกันไหม โหพ่อใจดีสุด แล้วคัตสึยะกับเคียวโกะก็ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ริมทะเลด้วยกัน ทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากๆ ในช่วงพักร้อนทั้งสองคนก็ออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรไม่ว่าทั้งสองคนจะอยู่ที่ไหนตราบใดที่ได้อยู่ด้วยกันทั้งคู่ก็มีความสุขแล้ว ในทุกๆวันเคียวโกะก็ happy มากๆที่กลับบ้านมาแล้วเจอกับคัตสึยะ คัตสึยะก็มีความสุขมากๆที่ได้เจอกับเธอทุกวัน จนมาวันหนึ่งเคียวโกะก็มารู้ว่าตัวเองตั้งท้อง เธอก็ซึมมากๆ แล้วก็ไม่อยากจะคลอดเด็กออกมาเลย เธอก็บอกเขาว่าฉันดีใจอยู่หรอกที่มีลูกกับนาย แต่ว่ามีลูกน่ะ นั่นก็คือมนุษย์คนหนึ่งใช่ไหม ฉันจะมีความสามารถในการให้กำเนิดคนขึ้นมาได้หรอ ฉันจะเลี้ยงดูเขาได้หรอ แล้วถ้าเขาไม่มีความสุขขึ้นมาล่ะ ถ้าเขาถูกรังเกียจ ถ้าเขาเจ็บปวด ถ้าเขาร้องไห้ ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่อยากเกิดมามีแม่แบบฉันล่ะ นั่นมันก็ทำให้เคียวโกะนึกถึงตอนที่เธอพูดกับแม่ในตอนนั้น ว่าใครขอให้คลอดเธอออกมากันล่ะ เธอก็รู้สึกผิดมากๆที่พูดจารุนแรงกับแม่แบบนั้นออกไป เธอไม่รู้ถึงความรู้สึกของแม่เลย แล้วถ้าเกิดว่าลูกพูดแบบนั้นกับเธอบ้างล่ะ ถ้าลูกพูดแบบนั้นกับเธอ เธอคงรู้สึกอยากตายแน่ๆ แต่คัตสึยะก็บอกว่าเพราะเธอรู้ว่าลูกที่เกิดมาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกเคียวโกะ เราทั้งสองคนก็เป็นมนุษย์ด้วยกันทั้งคู่ เรามาจดจำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกันเถอะนะ แล้วก็จดจำสิ่งที่ทำให้เราเศร้าใจ ค่อยๆเลี้ยงดูลูกของเราให้โตขึ้นมาจดจำสิ่งเหล่านี้ เราจะกอดเขา เราจะรับฟังเขา ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาด เราก็จะสอนเขาว่าทำไมมันถึงเป็นสิ่งไม่ดี และถ้าหากเกิดว่าเราทำผิดพลาดทำในสิ่งไม่ดีลงไป เราก็จะขอโทษเขา แล้วก็จะกอดเขาอีกครั้ง เรามาเลี้ยงลูกของเราให้เติบโตไปด้วยกันนะ คัตสึยะกอดเธอ นาทีนั้นมันทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เขาก็บอกกับเธอว่าคลอดลูกออกมาเถอะนะ ฉันอยากมีลูกกับเธอ แม่สาวไม่มีคิ้ว มันก็ทำให้เธอยอมคลอดเด็กออกมา ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าโทรุนั่นเอง ทั้งสองคนก็พาโทรุมาเที่ยวหาคุณปู่ แล้วคัตสึยะก็อุ้มโทรุไปเดินเล่น คุณปู่ก็บอกว่าตั้งชื่อลูกเหมือนเด็กผู้ชายเลยนะ เคียวโกะก็บอกว่าคัตสึยะตั้งใจจะตั้งชื่อนี้ให้มันมีความหมายเหมือนกับรสชาติที่ซ่อนเอาไว้ เหมือนกับเวลากินของหวาน ถ้าเติมเกลือลงไปนิดนึงมันก็จะทำให้ของหวานรสชาติดีขึ้น เขาก็ตั้งใจจะให้มันเป็นความหมายแบบนั้นนั่นเอง คุณปู่ก็ไม่เข้าใจความอินดี้ของพ่อหรอกครับ ก็เป็นการตั้งชื่อที่แปลกดีเหมือนกัน เคียวโกะก็ขำ แต่ว่าเธอก็เข้าใจเขาดี คุณปู่ก็ถามว่าคัตสึยะช่วยเลี้ยงลูกบ้างหรือเปล่า เคียวโกะก็บอกว่าเขาเลี้ยงลูกเก่งมากเลย ตอนนั้นคุณปู่ก็เปิดใจกับเคียวโกะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ฉันได้ยินคัตสึยะบอกว่าจะแต่งงานฉันดีใจมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาดูไม่มีท่าทีจะสนใจอะไรเลย จนจู่ๆก็มาบอกว่าอยากจะแต่งงานกับเธอ มนุษย์เนี่ยลึกลับจังเลยนะ พอคนคนหนึ่งได้เจอกับอีกคนคนหนึ่ง ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย เรื่องราวหลายอย่างก็เกิดขึ้น ฉันยอมรับว่าฉันไม่ใช่พ่อที่ดีนักหรอก ออกจะบังคับเขาหลายอย่างด้วยซ้ำแต่ว่าในที่สุดเขาก็มีความสุขได้ เพราะว่าเขาได้มาเจอเธอ ขอบคุณมากนะ เคียวโกะ เคียวโกะก็พยายามบอกคุณปู่ว่า คุณปู่คะ คัตสึยะไม่ได้เกลียดคุณปู่หรอกนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาไม่มาหาคุณปู่หรอก ตอนนั้นคัตสึยะเดินกลับมาเพราะว่าเห็นอากาศเย็นแล้ว ก็เลยจะไปเอาผ้ามาคลุมให้โทรุ เขาก็ฝากโทรุไว้กับคุณปู่แล้วก็เดินออกไป คุณปู่ที่ได้อุ้มหลานก็ดูมีความสุขใจมากๆ เคียวโกะได้เห็นภาพนี้ก็มีความสุขมากๆ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนโทรุโตขึ้น แม่เปิดลิ้นชักมาก็เผลอโดนเจ้าน้องเต็มๆเลย ไอ้เจ้าน้องก็ลงตุบลงไป แม่ก็กระวนกระวายใหญ่เลย โทรุเป็นอะไรมากไหม เจ็บมากไหมลูก ไอ้เจ้าน้องก็หันมายิ้มหวานๆฮะ เลือดกูไปละ แม่นี่ก็เซนซิทีฟกับลูกมากเลย ไม่นะลูก ไม่นะ แม่ขอโทษ ส่วนเจ้าพ่อก็แซวโหทำให้นักเลงเก่าอย่างแม่ล้มลงไปได้ ไม่ธรรมดาเลยนะลูก ตั้งแต่มีโทรุเคียวโกะกับคัตสึยะก็พาเธอไปที่ทะเลเป็นประจำ และทุกครั้งที่คัตสึยะอุ้มโทรุใบหน้าของเขาก็ดูอ่อนโยนมากๆ มันก็ทำให้เคียวโกะอยากให้ความสุขนี้อยู่กับเธอตลอดไป ให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ตลอดไป ต่อมาคัตสึยะก็ออกเดินทางไปทำงานข้างนอก เคียวโกะก็โทรคุยกับเขาด้วยความเป็นห่วง แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยสบายด้วย เธอก็เป็นห่วงเขามากๆ แล้วก็บอกให้เขาไปโรงพยาบาล แต่เขาก็บอกว่ายังไม่มีเวลาไปเลย เธอก็อยากไปหาคัตสึยะมากๆ แต่คัตสึยะก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอมาเดี๋ยวเธอจะติดหวัดด้วยนะ อีกอย่างวันพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วด้วย ก่อนจะวางสายคัตสึยะก็คุยเล่นกับเธอว่า ไว้สักวันเรามาทำน้องให้โทรุอีกคนนึงไหม แม่ก็ขำและถามว่าเอาจริงเหรอ เขาก็บอกเอาจริงสิ หลังจากคุยกันเสร็จคัตสึยะก็บอกลาเธอ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ แม่สาวไม่มีคิ้ว แต่เช้าวันต่อมาเคียวโกะก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวว่าคัตสึยะตายแล้ว ที่ทำงานก็บอกว่าเขาป่วยหนักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็จากไปกระทันหัน พวกญาติของฝั่งคัตสึยะก็ซุบซิบนินทากันใหญ่เลย ว่าทำไมเคียวโกะไม่ดูแลเขาให้ดีกว่านี้นะ หรือว่าเคียวโกะแอบนอกใจนะสองคนนั้นไม่น่าแต่งงานกันเลย คัตสึยะน่าสงสารจริงๆ ไม่น่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นเลย ซึ่งการตายของคัตสึยะก็ทำให้เธอเจ็บช้ำอยู่แล้ว คำนินทาพวกนั้นก็ทำให้เธอเจ็บช้ำเข้าไปอีก ส่วนโทรุก็ได้แต่มองแม่อยู่ไกลๆทำอะไรไม่ได้เลย พอจบงานศพ เคียวโกะก็มาที่ห้องพักของคัตสึยะที่เขามาทำงานก่อนที่เขาจะตายไป ในห้องนี้ก็มีรูปครอบครัวที่คัตสึยะวางเอาไว้ เธอเห็นก็เศร้าใจมากๆ ที่คัตสึยะจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว เขาจะไม่มาอีกแล้ว จะไม่มีเขาอีกต่อไปแล้ว เคียวโกะทำอะไรไม่ได้ได้แต่ร้องไห้ออกมาแล้วบอกว่า อย่าเพิ่งทิ้งฉันไป คัตสึยะ นายอย่าทิ้งฉันไปเลย หลังจากนั้นเคียวโกะก็จิตตกแล้วก็ซึมลงไปมากๆ เธอก็ไม่ทำอะไรเลย ได้แต่จมอยู่กับความเศร้าอยู่อย่างนั้นราวกับว่าพอคัตสึยะตาย โลกใบนี้ก็ล่มสลายไปแล้ว ส่วนโทรุก็ทำอะไรไม่ได้เลย เธอรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีความหวัง รู้สึกมืดมนไปหมด แล้วพ่อของเธอก็โทรมาแล้วบอกว่า อย่าหวังว่าจะกลับมาพร้อมกับเด็กนะ พวกฉันไม่ยอมรับเธอหรอก เคียวโกะก็บอกพ่อว่าคุณโทรมาเพราะเรื่องแค่นี้ใช่ไหม ที่คุณบอกว่าบนโลกนี้มีคนที่มีเป้าหมายและคนที่ไม่มีน่ะ มันโกหกทั้งเพ แล้วเธอก็กระแทกสายใส่เขาไป เธอก็ตระหนักได้ว่าบนโลกนี้นะไม่ได้ต้องการใครเลย ไม่ว่าใครจะตายไป โลกก็ยังหมุนไปเหมือนเดิม แต่สำหรับเธอแล้วเธอต้องการคัตสึยะ เธอต้องการเขามากเหลือเกิน เธอนึกถึงตอนที่กลับมาและคัตสึยะก็รอเธออยู่ที่บ้าน แต่นับจากนี้ไปจะไม่มีใครรอเธออีกแล้วเคียวโกะใช้แต่ละวันไปอย่างมืดมน เธอเปิดช่องทีวีไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย จนไปเจอกับละครเรื่องหนึ่งที่เปิดขึ้นมา ในละครเรื่องนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ร้องไห้เสียใจที่สามีจากไป ตอนนั้นเคียวโกะก็ลุกขึ้นและพูดว่า คัตสึยะ ฉันอยากเจอนาย นายอยู่ที่ไหน ฉันต้องไปที่ไหนถึงจะเจอนายได้ จู่ๆเคียวโกะก็เดินออกจากบ้านไป โทรุก็เดินตามไป แต่เคียวโกะก็ทิ้งเธอเอาไว้ในบ้าน เคียวโกะมาที่ทะเล เธอก็คิดจะฆ่าตัวตายเพื่อที่จะไปหาคัตสึยะ แต่นาทีที่เธอกำลังจะตายนั้น เธอก็ได้ยินเสียงเด็กคนหนึ่งเรียกแม่ มันก็ทำให้เธอมีสติขึ้นมาได้ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็กำลังคุยกับแม่อยู่ไกลๆ แล้วสองแม่ลูกคู่นี้ก็เดินผ่านเธอไป มันก็ทำให้เคียวโกะได้สติว่า เธอยังมีโทรุ เธอเพิ่งนึกได้ว่าเธอทิ้งโทรุเอาไว้ลำพัง เธอทิ้งโทรุเอาไว้นานมาก เธอลืมลูกไปเลย ไม่แม้แต่จะได้ยินเสียงของลูกด้วยซ้ำ ลูกจะกินอะไรหรือยังนะ เหมือนกับว่าบางครั้งคุณปู่ก็มาหา เคียวโกะรีบวิ่งกลับบ้านแล้วก็เปิดประตูเข้าไป เธอก็เห็นโทรุนั่งรอเธออยู่ที่หน้าประตูจนถึงเช้า น้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ส่งยิ้มให้เธอ และบอกว่าคุณแม่กลับมาแล้ว เธอก็ร้องไห้เสียใจมากๆ แล้วก็รู้สึกผิดมากๆ เธอก็บอกว่าแม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะโทรุ แม่กลับมาแล้ว แล้วเธอก็โผล่เข้ากอดโทรุ แม่ขอโทษนะที่ทำให้ลูกต้องรอ ขอบคุณที่รอแม่นะ ในที่สุดเธอก็ได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าโลกใบนี้จะไม่ต้องการเธอ แต่ก็ยังมีใครบางคนที่ต้องการเธออยู่ เวลาผ่านไป ตอนที่เธอได้เจอกับเคียว เธอก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา เธอก็อยากรู้ว่าต่อไปเจ้าหนุ่มคนนี้จะมีชีวิตยังไงนะ แล้วโทรุลูกของเธอจะเป็นยังไงนะ แม้กระทั่งในวันสุดท้ายที่เธอตาย เธอก็ยังคงหวัง ว่าขอให้ลูกของเธอมีความสุข นาทีสุดท้ายก่อนที่เธอจะตาย เธอก็คิดว่าใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยดูแลเด็กคนนี้ที ช่วยทำให้เธอมีความสุขที ช่วยทำให้เธอเป็นที่รักของทุกๆคน ถึงแม้ว่าเธอจะผิดพลาดสักกี่ครั้ง ก็ขอให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความภูมิใจในตัวเอง ให้ใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็ง และใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ไม่ว่าเธอจะมีความสุขหรือเธอจะมีความเศร้าแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนั้น เคียวโกะตายไปในที่สุดเธอก็ได้เจอกับคัตสึยะ คัตสึยะมารับเธอ และทั้งสองคนก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน โทรุก็มาอาศัยอยู่ที่ริมทะเล เธอเปิดถุงดูก็มีผักผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เจ้าน้องก็ดีใจแล้วก็เดินกลับบ้านอย่าง happy ทำอะไรกินดีนะ แล้วตอนนั้นเธอก็ได้เจอเข้ากับเคียว เคียวก็กำลังเดินกลับบ้านด้วยเหมือนกัน เธอก็วิ่งไปหาเขา แล้วก็ป้อนหน้าป้อนหลังด้วยความดีใจมากๆ เอ้ยเอ้ยหยุดก่อนเวียนหัวเวียนหัว เขาก็ถามเธอว่าได้อะไรมาหรอ เธอก็บอกว่าได้ผักมา คุณป้าที่ทำงานให้ผักมาเยอะแยะเลย เคียวก็บอกฉันก็ได้ปลามาเหมือนกัน คุณลุงที่ทำงานให้ปลามาเยอะแยะเลย เคียวบอกว่าในสายตาของพวกเขา พวกเราก็ยังคงเด็กอยู่ละมั้ง แต่โทรุบอกว่ามันไม่ใช่ค่ะ ที่เขาทำแบบนั้น เพราะว่าพวกเราพยายามทำงานมากๆต่างหากล่ะ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆนะคะ โทรุก็จริงจังมากๆ เพราะเธอไม่อยากให้เขาคิดดูถูกตัวเอง เจ้าเคียวก็บอกเข้าใจแล้ว แล้วเขาก็จับมือของเธอเข้าไปจูบก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองเธอ เคียวตอนโตเป็นหนุ่มก็โคตรหล่อ หล่อโห ทั้งสองคนมองหน้ากัน โทรุก็ยิ้มให้เขา เขาก็เลยส่งยิ้มให้เธอ และเขาก็ก้มลงจูบเธอด้วยความรัก มือของเขากุมมือเธอเอาไว้ และทั้งสองคนก็เดินกลับบ้านไปด้วยกัน สองคนนี้ก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่ามีลูกมีหลาน ซึ่งเคียวโกะกับคาซึยะก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน และเรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เย่เย่เย่เรื่องนี้มันดีต่อใจเรามากจริงๆอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วความปรารถนาของแม่ที่อยากจะให้โทรุเป็นที่รักของทุกคนมันก็เป็นจริง คือโทรุก็เป็นที่รักของทุกๆคนมากๆ โดยเฉพาะพวก 12 นักษัตร ใครยังไม่ได้ดูภาค 1 ถึงภาค 3 ก็กดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ